แห้งเลยจานเดียวจะนี่
แห้งเลย
จดจัดฟาดบึ้มเลยพี่น้อง
จะสิแล่นก่อนหมู่เด้เดี๋ยวนี้
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพ่อเพชร
อ้าว
โอ้
เสร็จหรือยัง
46 46
อ่ะพ่อ
เลขกันยังก็อายุแม่บ้านผู้เพิ่นเสีย ผู้เพิ่นบอกว่าเนาะ
เอฟซีครับผม มื้อนี้ก็ว่ามาตามแนวทางของพ่อเพชร แล้วก็เลขพ่อเพชรเข้าแล้วครับเนาะ เอา สวัสดีครับพ่อเพชรครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อเพชรไก่ย่างครับ
เฮ้ย
และสวัสดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตาม
46 นี่ได้
พ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
46 นี่ได้แต่ต่องวดบ่เด้
เน้นล่างซ้ำไหม 46 แต่ว่าไปออกบนนะครับเนาะ ของพ่อเพชร เอ้า ยกให้เบิ่งเนี่ยสัน
อันไหน
อันเลขที่งวดที่ผ่านมานี่ละ
โอ้ สองงวดซ้อนแล้วนะ
สองงวดซ้อนแล้ว
โอ้โธ่
ที่ครับผม อ้าว
เอา นี่ แม่นตัวงวดก่อนมัน
เออ
ที่ 56 เดินออก 56 เนาะ
เออ แม่น แม่นครับ
มันออกสองตัว 456 ไอ้งวดนี้มันมาออก นี่ ตัวที่วงวงวงไว้
ตัวที่วงวนมุนมุนนั่นละ คือตัวย้ำคัก
เนี่ย
อายุ
อายุของผู้ที่มา
แม่น
บอกเลข
มายังไงออกยังนั่นเพิ่นนี่
แม่น อายุของผู้ที่มาบอกเลข
ครับผม
ท่านก็บอกแล้วว่าถ้าเพิ่นมา มันต้องออก 46 บ่ 46 ก็ 64
เออ
นะ
อันนี้เพิ่นมาบ่ครับ
คือจับใจได้นะ
อ๋อ
ว่าต้อง
แม่นเลยทันที ถ้าแม่นนายจับหัวออก
บัดนี้เพิ่นมาหาอีกแล้วเด้
ไอ้เออ
ผู้เก่าเนี่ย แต่ว่าเพิ่นมาสองคน
เออ
มา
เอาจุดนี้ลงมาเลยก่อน
ฮะ
เอาหมู่มานำบ่
เอาจุดนี้ไปก่อน
เอาหมู่มานำบ่
เอางวดใหม่นี่บ่ครับเจ้านี่
โอ้
แม่น
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
แม่น
โอ้โห
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ เออ ฝันแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง แต่บ่ค่อยชัดปานใดดอก ว่าจักยิ่งมาสองคนหรือสามคน แต่ที่เนี่ยว่ามันสองคน
เออ
เนาะ เอาคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับ ครับ
เออ เอาคร่าวๆต่องวดคร่าวๆก่อน แต่ว่ามันสิชัดบ่ชัดนั่นคือ
คอยติดตามไปเรื่อยๆ
คอยติดตามเบิ่ง แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือว่ามันผู้หญิงสองคนละนั่งอยู่ของแต่งสิ แต่ว่าผมสินั่งอยู่สูงสิ
เออ
กินข้าววะเถอะ
ครับผม
เลยพระพันน่ะ
เพิ่นมา คือสิแม่นมาฉลอง
โอ้โห
ฉลองความฝัน แล้วฉลองยินดีนำจั่งใดบุ
โอ้
เลขเพิ่นเข้า
เออ
เลข 46 เข้าก็เลยเพิ่นอาจมาฉลอง
เพิ่นก็พยายามมาบอก เอาปาดเนื้อควายให้สองขาตะกุน
เออ
เอาเนื้อมาให้คู่หนึ่งแม่นบ่
เออ
เลขนี้มันก็เข้าแล้วซั่น เข้าอีหลี
เออ
46 โป๊ะเลย เอา มาที่นี่ เพิ่นมายินดีหรือเพิ่นมาบอกเลขนี่บ่ฮู้คือกันเด้อ เจ้านี่เด้อ เพราะเพิ่นมากินข้าวนำ แต่ว่าผมนั่งอยู่สูงสิ
เออ
บ่ได้บอกเลข
หันหน้าใส่กัน
หันหน้าใส่กัน มานั่งกินข้าวนำกัน ว่าเถาะ บัดนี้เฮาก็เอฟซีก็ตีเอาเองเนาะ
ครับผม ครับ
ตีเอาเอง แต่ถ้าให้ผมตีให้ผมก็สิว่า
ก็สิตีให้อยู่ เป็นนั่นให้อยู่
มันสิเลขบนบ่ เพราะว่าผมนั่งอยู่สูงเนาะ
โอ้ แม่น แม่น แม่น
อาจจะเป็น 5 หรือเป็น 6 ก็ได้ นามผมเนาะ เพราะ 5 กับ 6
เออ
นาม 5 หรือนาม 6 แล้วผู้หญิงกับนาม 4 เนาะ
โอ้
มาสองคนก็น่าจะเป็น 542 หรือ 642
โอ้
ประมาณนี้
ครับผม
ต่องวดนะเจ๊
ถ้าตีได้เนี่ย
เออ
เออ
ถ้าตีเป็นเลขให้
โอ้ เอา ตีเป็นเลขให้
เขียนตัวสามตัวให้เพิ่น
เออ
เออ
แต่ว่าหังมานั่งกินข้าวได้คุยกันบ่พ่อเพชร
คุยอยู่
เออ เอาว่าจังได
คุยกินข้าวกินน้ำนำกันนี่ล่ะ
เออ
คือจะมาเล่นนำกันนี่แหละติ
เออ ก็ยังแค่เฮาเจ้าข่อยมานั่งเล่นนำกันนี่ล่ะ
เออ
ว่าบ่ คือผู้หญิงอีกผู้หนึ่งนั่นบ่เคยเห็น
เออ
แต่ผู้นั่งอยู่ข้างทางนี้นี่คือผู้ที่เพิ่นมาบอก
เออ
ที่มันออก
อายุเพิ่น 46 ปีนี่ละ
แม่น
ผู้เพิ่นมาบอกงวดที่แล้ว
แม่น
พ่อเพชรก็ย้ำอยู่เด้อ สำคัญเด้อ อายุเราสำคัญเด้อ อายุเรายังว่า
อย่าลืมเด้อ เอฟซี ถ้าเลขมันได้เข้าแล้วจังซี่นี่
เออ
มันสิเข้าเรื่อยๆเด้
มันเดินยาวเด้อติ
เออ คือปีนั้นบ่
เออ
คือปีนั้น ปีกายนี่เนาะ
แม่นแม่น
ออกไปเกือบสุดปีว่ะ
แม่น เริ่มแต่ปีใหม่เลย
แต่ถ้ามันได้ทิ้งแล้วมันก็สิทิ้งไปสักระยะหน่อยๆ แล้วก็เพิ่นก็สิกลับขึ้นมาใหม่
เออ
เอา
642 บ่
แม่น บ่ 642 ก็ 542 เพราะว่าในนามของพ่อเพชรเองนี่ก็สิตีว่าบ่
เออ
5 ก็ 6
เออ
เออ
แต่นั่งอยู่สูงผมย้านเป็น 6 พุ้นล่ะ
เออ มันอยู่สูงเด้
แม่นบ่
แม่นแม่น ก็เลยมีไว้ทั้ง 542 กับ 642
5 กับ 6
โอ้ย
ในนามของพ่อเพชร
แล้วอีหยังล่ะ
แต่ 4 นี่คือผู้หญิงสองคน มา
ครับ
ตึมเลย
สิเป็น 42 หรือเป็น 44 ก็บ่จักแล้วล่ะ แม่นบ่
แม่นครับ
หรือสิเป็น 44 ก็เลยพิจารณาเอา
เออ
แต่พ่อเพชรตีออกมาหาอีหยังก็ 642
42 642
โอ้ 542 642
มันมีโอกาสไปได้คือ
หรือเพิ่นนั่ง เออ เดี๋ยว เพิ่นนั่งเฮียงกันงามๆเด้
เออ
บ่แม่นสิเป็น 44 ซะบ่
จังว่านั่นแหล้ว ผู้หญิงนั่งเฮียงกันสองคน
แม่น นั่งไปเฮียงกันสองคน ลองสอง เอาฝากไป ฝากไป หา
ต่องวดเนาะ
ผู้เพิ่นเอฟซีปึกก็มี <laughs> อีกบ่ถืก
เออ
บัดนี้ โอ้ย เสียดายเด้บ่ว่า
เออ มันก็ต้องมีทั้ง 44 ทั้ง 42 นำล่ะ
แล้วก็ ได้ออกอากาศมื้อนี้ก็ฉวยโอกาสที่ฝากไปถึงเอฟซีที่เพิ่นโทรมาแต่สกลนคร ครับ กับสารคาม
ครับผม โอ้ เพิ่นโทรมาให้กำลังใจ
เพิ่นโทรมาถามเลขมื้อเลขสิออก
ครับผม
ได้บอกเพิ่นอยู่ว่าวิ่งศูนย์เด้อว่าซั่น เพราะว่าเห็นยามใดก็บอกว่าจะศูนย์มันบ่
เออ เออ
ยามใดก็ว่าจะศูนย์บ่แต่ก็มีผู้หนึ่งผมบอก
เออ
46 ไปนำแต่ผู้หนึ่งนั่นคือลูกค้ามาพอดี
อ๋อ
ผมก็เลยบ่ทันได้บอก
โอ้
เออ
ครับผม คือว่างวดที่ผ่านมาก็ผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
สำหรับผู้บ่ได้ก็คือ
เอาใหม่
เอาใหม่เนาะ
แม่น
เอางวดนี้
แม่น
เอางวดนี้ งวดนี้
เอาเท่านั้นแหละ
พ่อเพชรยกให้เบิ่ง
เพราะว่ามาแล้ว
ครับ
มาแล้ว ผู้เพิ่นให้แม่นๆ มาแล้ว
แม่น เขามาสองงวดเลยเด้
เออ สอง ผู้นี้เพิ่นมานี่สองงวดเลย
สองงวดติดๆ เลยเด้
แม่นอยู่ครับ เอฟซีครับผม ของพ่อเพชรนะครับ
แต่ว่าอันนี้คืองวดที่สาม
เอ้า งวดนี้งวดที่สามแล้ว
งวดที่สามเนี่ย
โอ้
งวดแรกก็ 456 กันเด้
เออ เออ แม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะ
งวดที่สองเมื่อกี้ก็ 46
แม่น
เออ ที่จริงมันสิมาแต่งวดที่แล้วแล้ว 456 อะนะ
แม่น
มันได้ออก 56 ก่อน
มันออก 56 ก่อน
แล้วก็มาออก 46 ทีหลังอีก
เอาง่ายๆ ว่าให้ไว้ตั้งแต่งวดก่อนเลย
เออ เป็นต่องวดมาเลย บาดนี้งวดนี้มาอีก แต่ว่าพาผู้หญิงมาสอง พาหมู่มาผู้หนึ่ง
ครับ
เป็นสองคน
เป็นสองคน นั่งเฮียงกันลองสอง
เอา
เลยว่าบ่ 44 กับ 42 แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
45 46 นำนี่ละ
เออ แม่น อาจสิเป็น 644 544 ก็ได้ เอ้า มันออกไปเมื่อกี้นี่ มันก็บ่แน่เนาะ อาจสิเป็น 544 บ่
เป็นไปได้เบิด
42 45 ไปสิแหล้ว
เออ 42 45 สิล่ะ
เออ เส้นแหละ 42 45 44 เนาะ
เออ
แม่น
อันนี้ตีเป็นเลขสองตัวได้เนี่ย
อันนี้เพิ่งต่องวดเนาะพ่อเพชรเนาะ มีแนวฝากตอนเอฟซี
ออก 45 นี่แม่นบ่เขียนเพิ่น
45 ไงวะ
โอ้ อันนี้นั่งนำกันผู้ชายกับผู้หญิง
เอา ตัวเป็นเลขหาม
เออ เป็นเลขหาม เออ เป็นเลขหาบ
เออ
แม่นบ่
แม่น
แม่น
เอาผมอยู่กลางเลย
แม่น
46 มันออกแล้วเลยบ่เอา
เอาส่ำนี้ละ
ครับผม
เอาฝากถึงเอฟซีทุกท่าน
ครับผม
ติดตาม เอา
ติดตามพ่อเพชรนะครับเนาะ
หมานสุขทุกคนเด้อ
ครับ ส่งหมานๆ ครับ แนวทางของพ่อเพชรนะครับเนาะ สำหรับเป็นต่องวดครับ เอฟซีครับผม
อ่ะ โอเคเนาะ
ส่งมาแล้วด้วยครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อเพชรครับพี่น้องเอฟซี ฝากไว้เป็นแนวทาง ชุดต่องวดเนาะพ่อเพชรเนาะ
ผม
ครับ
สวัสดีครับ
โชคหมานสุขทุกคน สวัสดี